ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Hotel นรกรอชำแหละภาคที่ 2 เรื่องราวทั้งหมดในภาคที่ 2 เริ่มต้นที่ขบวนรถไฟในกรุงปราก เราจะมาอยู่กับเฮกตัน ซึ่งตอนนี้เขาก็ถูกพบในสภาพที่โทรมไปทั้งตัวในขบวนรถไฟ ฉากต่อมาตัดไปยังโรงพยาบาล เฮกตันที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ เขาก็โดนพวกตำรวจเข้ามาสอบถามรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮกตันก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้ตำรวจฟังว่าในภาคแรกมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเฮกตันก็ได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่า พวกมันมีตาสัญลักษณ์หมาอยู่ที่แขนด้วย นายตำรวจพอได้ฟังก็เลยโชว์รอยสักของตัวเองให้ดู มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เฮกตันพอเห็นเขารู้ทันทีเลยว่า ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเดียวกับคนในองค์กร เฮกตันพยายามดิ้นอย่างสุดแรงเพื่อให้หลุดจากพันธนาการ แต่พี่ตำรวจก็เล่นหยิบมีดออกมาจ้วงแทงใส่ท้องเฮกตันจนทะลุ มันควักไส้ควักพุงเฮกตันออกมาอย่างกับไส้กรอกอีสาน ทันใดนั้นเฮกตันก็สะดุ้งตื่นจากฝัน แล้วคนที่นอนอยู่ข้างๆเขาก็คือลีน่าแฟนของเฮกตัน โดยตอนนี้ทั้งสองคนก็มากบดานอยู่ในบ้านยายของรีน่า สภาพของเฮกตันปัจจุบันเขาก็ต้องคอยกินยาเป็นสิบๆตัว เพื่อไม่ให้เขาสติแตกไปมากกว่านี้ รีน่าผู้เป็นแฟนก็บอกให้โทรไปหาแม่จอร์จดีกว่าไหม อย่างน้อยๆโทรไปบอกเธอหน่อยก็ได้ว่าจอร์จตายไปแล้ว แต่เฮกตันก็บอกทำแบบนั้นไม่ได้นะ พวกมันเป็นองค์กรระดับโลก ถ้ามันยังรู้ว่าผมอยู่ละก็ มันมาไล่ฆ่าผมแน่นอน แต่รีน่าก็บอกใครมันจะมาตามเราได้ล่ะที่รัก ขนาดทางมาบ้านหลังนี้ฉันยังต้องโทรไปถามพี่สาวฉันเลย เฮกตันที่ได้ฟังถึงกับร้องหา นี่คุณโทรไปบอกพี่สาวว่าเรามาที่นี่งั้นหรอ ให้ตายสิ คุณน่ะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันเลยสักนิด คุณไม่ได้เห็นในสิ่งที่ผมเห็นเลยด้วยซ้ำ คุณไม่รู้หรอกว่าพวกมันโหดร้ายมากแค่ไหน ลีน่าที่ไม่เข้าใจก็บอกว่าคุณน่ะอาการหนักแล้วนะ ไปพักผ่อนเถอะจะดีกว่า พรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันใหม่ เช้าวันต่อมา ลีน่าก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงเลื่อยยนต์ของคนสวนที่กำลังตัดต้นไม้ จากนั้นเธอก็ลงมาหาเฮกตันที่ชั้นล่าง แล้วนั่นก็ทำให้เธอได้เจอกับน้องแมวที่เลี้ยงเอาไว้กำลังเลียกระดูกคอของแฟนตัวเองอย่างอร็ดอร่อยแทนอาหารมื้อเช้า ฉากต่อมาตัดไปยังซาชา ผู้บริหารองค์กรของล่าฮาลือโหดเขาที่กำลังนั่งจิบกาแฟในยามเช้าอย่างสบายๆ ซาชาก็ได้รับกล่องเหล็กที่ด้านในมีหัวของเฮกตันใส่เอาไว้ นับเป็นของขวัญแสนวิเศษมากในเช้าที่อากาศดีแบบนี้ ฉากต่อมาตัดไปยังกรุงโรม เราจะมาอยู่กับกลุ่มนักศึกษาที่กำลังวาดนางแบบสุดเซ็กซี่ โดยนางแบบคนนี้ก็มีชื่อว่าอาร์คเซล เธอเป็นนางแบบสาวชาวยุโรปที่มีหุ่นงดงามเป็นอย่างมาก หลังจบการเรียน อาร์คเซลก็ได้เข้ามาขอดูรูปจากเบส นักศึกษาคนหนึ่งในชั้นเรียน เบสเธอก็ตกใจที่มีคนอยากดูรูปที่เธอวาดด้วย พออาร์คเซลเห็นเธอก็ชมใหญ่เลยว่ารูปสวยมากเลยนะ ฉันขอซื้อต่อได้ไหม แต่เบสก็ยกให้ฟรีๆเลย แค่งานสมัครเล่นฉันไม่กล้าขายหรอกอาร์คเซลก็ขอบคุณมากๆ แล้วเพื่อเป็นการตอบแทน เธอจึงขอเลี้ยงเหล้าทั้งสองคนหน่อยได้ไหม แต่เบสก็บอกพวกเธอต้องรีบขึ้นรถไฟแล้ว พอดีฉันกับวิทนี่ต้องไปปาร์คกันต่อน่ะ ฉากต่อมาตัดไปยังสถานีรถไฟ เบสก็ได้โทรหาพ่อเพื่อรายงานว่าตัวเองกำลังขึ้นรถไฟเดินทางไปยังเมืองปรากแล้ว คุณพ่อของเบสที่เป็นมหาเศรษฐีเลยบอกว่าจะให้พ่อจองโรงแรมให้ไหม แต่เบสก็บอกไม่ต้องดีกว่าพ่อ ถัดจากนั้นไม่นานเมื่อขึ้นมาบนรถไฟ ปรากฏว่านอกจากเบสกับวิทนี่ที่กำลังเดินทางไปปรากในห้องโดยสารก็ยังมีรอหน้าแม่สาวสุดเฉิมในคณะที่ขอติดมาด้วย เพราะเธอเองก็กำลังเดินทางกลับไปบ้านที่บอลติมอร์ วิทนี่ถึงกับทำหน้าเซ็ง เพราะเธอไม่ค่อยชอบใหญ่คนนี้สักเท่าไหร่ จากนั้นเบสกับวิทนี่ก็ขอตัวออกไปหาเหล้าดื่มหน่อยดีกว่า เพราะบนรถไฟขบวนนี้มันมีบาร์เคลื่อนที่อยู่ด้วย แต่รอหน้าผู้อ่อนเยาว์ก็ขอนั่งฟังเพลงเขียนสมุดบันทึกอยู่ที่ห้องดีกว่า พอทั้งสองคนออกไปจากห้อง ปรากฏว่ามันก็มีชายแก่คนหนึ่งแอบเปิดประตูเข้ามา ที่ซวยคือยายลอน่าก็กำลังฟังเพลง เธอจึงไม่รู้ว่ามีคนกำลังแอบมองอยู่ ฉากต่อมาตัดไปยังลานเหล้าบนขบวนรถไฟ ปรากฏว่านางแบบอาร์คเซลเธอก็ขึ้นรถขบวนนี้มาด้วย เบสจึงตะโกนถามเธอไปว่ามาทำอะไรที่นี่ อาร์คเซลเลยบอกว่าเห็นเธอเที่ยวแล้วอยากเที่ยวตาม มันช่างเป็นอะไรที่บังเอิญจริงๆ จากนั้นวิทนี่ที่กำลังยืนโพสท่าสวยๆ เธอก็หันไปเห็นหนุ่มหล่อกำลังแอบมองเธออยู่ วิทนี่จึงแกล้งทำเป็นหนีบบุหรี่ที่ยังไม่ได้จุดหันไปทางชายคนนั้น แล้วทันทีที่ทำพ่อหนุ่มรูปหล่อก็ลุกมาจุดให้เลย ขณะเดียวกันด้านลอน่าที่กำลังเขียนหนังสืออยู่ในห้อง เธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ตอนนี้แม่นางไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องอีกต่อไปแล้ว กลับมาที่สองสาวยายบริตนี่ตอนนี้เธอก็อ่อยแรงแบบสุดๆ เธอถามหนุ่มหล่อที่อยู่ตรงหน้าว่ามียาไหม จะเป็น A B C หรือ E ก็ได้ เบสพยายามบอกวิทนี่ว่าอย่าทำแบบนั้น แต่ชายหนุ่มก็บอกมีสิไปดูของที่ห้องผมดีกว่าทว่าพอมาถึง ในห้องนี้มันก็มีพวกเถื่อนอีกสองคนที่กำลังดูดเนื้อกันอยู่พอดี วิทนี่เห็นท่าไม่ดีแล้วจึงขอตัวกลับก่อนดีกว่า แต่เธอก็โดนดึงแขนเอาไว้อย่างแน่นไม่ให้ไป วิทนี่พยายามสลัดจนหลุดแล้วเบสก็ตะโกนด่าพวกมันจนทั้งสองวิ่งหนีออกมา พอกลับมาที่ห้อง รอหน้าก็กำลังนั่งร้องไห้หรือกระเป๋าหาอะไรสักอย่างสองสาวก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นยายรอหน้าก็เอาแต่ร้องไห้แล้วบอกว่าไอพอดของเธอโดนขโมยไป วิทนี่ถึงกับงง เธอเสียบอยู่กับหูแท้ๆเมื่อกี้มันหายไปได้ยังไง วิทนี่เลยอาสาจะออกไปหาให้เอง แต่พอเปิดประตูมาไอ้พวกเฮงซวยเมื่อกี้ก็กำลังผ่านมาพอดี วิทนี่จึงต้องรีบเข้ามาหลบด้านใน ทันใดนั้นที่ประตูหน้าก็มีเสียงผู้หญิงขอเรียกให้คนในห้องเปิดด้วยวิทนี่พอได้ยินว่าเป็นเสียงผู้หญิงเธอจึงลุกขึ้นไปเปิดให้ ปรากฏว่าคุณนางแบบอาร์คเซลก็เป็นคนเอา iPod มาคืนรอหน้าก็ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นของเธออาร์คเซลเลยบอกว่าเธอเห็นคนวิ่งออกไปจากห้องนี้เลยช่วยถีบมันจนล้มแล้วเอา iPod มาคืนให้ยายรอหน้านี้ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ดีใจสุดๆแล้วกลายเป็นว่าพวกสาวๆจึงชวนอาร์คเซลเข้ามาในห้องด้วยกันเลย จากนั้นสาวๆทั้ง3คนก็ถามอาร์คเซลไปว่าตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปที่ไหนกันอาร์คเซลเลยบอกว่ากำลังไปแช่น้ำร้อนที่สโลวาเกียที่นั่นน่ะผ่อนคลายมากเลยนะรอหน้ากับเบสที่ได้ฟังก็บอกน่าสนใจมากเราแวะไปสัก 2-3 วันก็ได้นี่แต่ทว่าโรงแรมเราไม่ได้จองไว้เลยอาร์คเซลพอได้ฟังก็บอกไม่ใช่ปัญหาที่นั่นฉันไปบ่อยแล้วสบายมากเดี๋ยวเรื่องที่พักฉันจัดการให้เอง ฉากต่อมาตัดมายังโรงแรมในเมืองบาติสลาวาประเทศสโลวาเกีย ซึ่งหากใครยังจำกันได้ มันก็คือโรงแรมในภาคที่1นั่นเอง อาร์คเซลเดินนำทั้ง3สาวเข้ามาในล็อบบี้ พวกคุณตัวที่นั่งอยู่หน้าทีวีก็รีบหันมาดูเลยว่า แขกที่เข้ามาใหม่ใช่ผู้ชายไหม แต่พอเห็นว่าเป้าหมายเป็นผู้หญิง พวกเธอก็ทำหน้าเซ็งแล้วหันกลับไปดูทีวีต่อดังเดิม ซึ่งในฉากนี้หากใครที่ได้ดูภาคหนึ่งมาแล้ว จะเข้าใจท่าทีของคุณตัวนี้เลยว่าหมายถึงอะไร กลับมาที่หนัง พอทั้ง4คนเดินไปถึงยังเคาน์เตอร์ต้อนรับ ไอพี่พนักงานแว่นหน้าเดิมก็ออกมาหาทุกคน โดยมันก็เหมือนกับโรงแรมทั่วๆไป ที่คนเข้ามาพักต้องให้พาสปอร์ตถ่ายเอกสารเอาไว้ด้วย เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเข้าพัก จากนั้นไอพี่แว่นก็ยื่นใบปลิวเทศกาลงานเก็บเกี่ยวประจำปี ที่มันจะจัดขึ้นในเมืองคืนนี้ให้กับสาวๆ แล้วบอกพวกเธอไปว่าอย่าลืมไปกันนะ มีเหล้าฟรีให้กินด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง3คนมีหรือจะไม่ไป ไม่นานจากนั้นไอพี่แว่นมันก็เอาพาสปอร์ตของพวกเธอมาสแกน พร้อมกับส่งเข้าสู่ระบบการประมูล ภายในเสี้ยววินาทีแอปพลิเคชันของโทรศัพท์ทุกคนในองค์กรก็ได้รับการแจ้งเตือน เพื่อเริ่มการประมูลสินค้าสาวอเมริกัน 3 คนเหล่าเศรษฐีทั่วโลกต่างตื่นเต้นกันแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ คนที่กำลังตีกอล์ฟหรือคนที่อยู่ในเขา แม้กระทั่งคนที่อยู่ในการประชุมของบริษัท ทุกคนช่วยกันกดราคาใส่กันรัวๆ เริ่มจาก 25,000 เหรียญ จนมันไปจบที่ราคาต่อหัวมากถึง 70,000 เหรียญ เรียกได้ว่างานนี้ทุ่มสุดตัวเพื่อของหายาก แล้วคนที่ได้เบสกับวิทนี่ไปก็คือทอดนักธุรกิจหนุ่มที่กำลังเล่นตีกอล์ฟพี่แกเล่นซื้อมันทั้งสองคนเลยในราคา 140,000 เหรียญ แล้วทอดก็ได้โทรชวนสจวตเพื่อนรักของเขาให้ไปด้วยกัน กลับมาที่ด้านสาวๆ เบสที่เดินขึ้นไปชั้นบนก็หันไปเห็นคู่รักสองคนกำลังเล่นจูจีกันในห้องของตัวเองอย่างมีความสุขพอเก็บข้าวเก็บของกันเสร็จ พวกเธอก็ลงมาเดินเล่นในเมือง สัมผัสบรรยากาศตึกราบ้านช่องที่แสนวิเศษ แล้วแน่นอนว่าไอ้พวกแก๊งเด็กเป็ดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม สาวๆทั้ง3คนก็งงว่านี่มันคืออะไร อาร์คเซลที่คุ้นเคยอยู่แล้วก็บอกใครมีเศษเงินบ้าง โยนเงินให้พวกเด็กๆหน่อยสิ รอหน้าเธอก็รีบค้นกระเป๋าจนไปเจอลูกอมชนิดเม็ด เธอจึงยื่นมันให้กับเด็กๆ แต่เธอกลับโดนไอ้พวกเด็กเป็ดถ่มน้ำลายใส่หน้าเต็มๆ อาร์คเซลจึงตบหัวไปหนึ่งทีแล้วไล่ให้พวกเด็กๆไปไกลๆซะ ฉากต่อมาตัดมายังสนามบินในสโลวาเกีย ทอสกับสจวตก็ใช้เครื่องบินส่วนตัวเดินทางมายังที่พัก จากนั้นทั้งสองคนก็เข้าไปยังร้านสักเพื่อตีตราเครื่องหมายของสมาคมลงไปที่แขน สจวตตอนแรกเขาก็ไม่ยอมสัก เพราะขืนเมียเขาเห็นรอยสักนี้มีหวังโดนฆ่าตายแน่ๆ แต่จอร์จก็บอกมันคือกฎนะ ถ้านายไม่สักก็ไม่ได้เข้าร่วมองค์กรเข้าใจไหม หลายชั่วโมงต่อมาตัดมายังงานเทศกาล ทั้งสี่สาวก็จับแก้วไวน์ผลไม้เดินเที่ยวไปรอบงาน แถมยายวิทนี่เธอก็ได้หนุ่มที่ชื่อว่ามิโลสลาไปควงอย่างว่องไว ส่วนรอหน้าที่นั่งเหงาอยู่คนเดียวก็มีหนุ่มร่างใหญ่เข้ามาขอเต้นรำด้วย ส่วนด้านเบสก็ได้รับคำชมจากชายคนหนึ่ง แต่เบสเธอก็ขอปฏิเสธดีกว่า เพราะดูหน้าเขาแล้วเบสคงหมดอารมณ์พอดี พอชายคนนี้โดนหักหน้าเขาเลยบอกว่าผมพยายามช่วยคุณแล้วนะ พูดจบเขาก็เดินจากไป ทิ้งให้เบสนั่งงงอยู่คนเดียวว่าเขาหมายถึงอะไร ทันใดนั้นไอพี่พนักงานโรงแรมที่แอบดูอยู่ก็เข้ามาถามเบสว่าชายคนเมื่อกี้มันเข้ามาพูดอะไรกับคุณ เบสเธอก็บอกเปล่านะ เขาแค่มาชวนฉันเต้นรำทันใดนั้นเบสก็ดันทำแก้วเหล้าหกคว่ำใส่สจวตที่อยู่ข้างหลังเธอ เบสจึงหันไปขอโทษขอโพยสจวตยกใหญ่แล้วบอกว่าให้เขารอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะไปเอาเหล้ามาให้เพื่อเป็นการไถ่โทษ ทันใดนั้นยายรอหน้าผู้แสนใส่ซื่อก็วิ่งกระดีกระด้ามาบอกกับเบสว่าชายอ้วนๆที่อยู่ตรงนั้นน่ะชวนฉันไปนั่งเรือกันแบบ2 ต่อ 2 เบสพอได้ฟังก็บอกรอหน้าว่าอย่าเชียวนะ ที่นี่น่ะไม่ใช่อเมริกา ที่นี่คือสโลวาเกีย เธอจะเที่ยวไปกับใครมั่วๆแบบนั้นไม่ได้ แต่ยายรอหน้ามันก็หาฟังเบสไม่ ตอนนี้เธอรู้สึกคันไปจนถึงปลายเท้าจนแทบทนไม่ไหว พูดจบเธอก็วิ่งไปนั่งตักของชายคนนั้นต่อ จากนั้นเบสก็เดินเอาเหล้าไปให้สจวตทั้งสองคนต่างถามหาเหตุผลของแต่ละฝั่งว่ามาทำอะไรที่นี่ เบสก็บอกไปว่าแค่มาเที่ยวน่ะ ส่วนสจวตก็บอกไปว่าเขาแค่มาทำธุรกิจ พูดจบทั้งสองคนก็กล่าวลากัน แต่ทว่าไอ้สจวตแม่งก็เสือกพูดคำว่าฝันดีนะเบส เบสถึงกับหันหลังกลับมาแล้วถามว่าคุณรู้ชื่อฉันได้ยังไง สจวตทำหน้าเข้มแล้วบอกไปว่าพอดีผมได้ยินเพื่อนคุณเรียกแบบนั้น เบสก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามีคนเรียกเธอจริงๆหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันเถอะ จากนั้นเธอก็เดินมาเห็นรอหน้าที่กำลังนั่งเรือไปกับชายแปลกหน้า คนที่รอหน้าไปนั่งขย่มเมื่อกี้แหละ เบสวิ่งตามไปจนทันแล้วตะโกนบอกให้รอหน้ากลับมาเดี๋ยวนี้ แต่ยายรอหน้าดันเสือกตะโกนกลับมาว่าฉันขอโทษ พอดีวันนี้ฉันอยากกินไอติมข้าวหลามมากเลยนะ ฉากต่อมาลอน่าก็ได้นั่งเรือมาถึงยังชายฝั่งที่อยู่ในป่า อีบื้อนี่ก็ยังไม่รู้ตัวมัวชมนกชมไม้ราวกับอยู่บนสวรรค์ ทันใดนั้นก็มีชายสองคนเอากระสอบคลุมหัวเธอจากด้านหลัง แล้วถีบส่งเธอตกลงไปในแม่น้ำตามด้วยเอาท่อนข้าวหลามฟาดหัวเธอไปอีกหนึ่งทีจนสลบฉากต่อมาตัดกลับมาที่เบส เธอก็มาปรึกษากับอาร์คเซลว่าทำยังไงดี รอหน้าเธอดันลงเรือไปกับใครก็ไม่รู้ แถมวิทนี่ก็ดันเมาหัวจุ่มดินอยู่กับมิโลสลาฟ อาร์คเซลเลยบอกงั้นเธอพาวิทนี่ไปนอนเถอะ ส่วนรอหน้าเดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับไปเอง ฉากต่อมาตัดกลับมาที่โรงแรม วิทนี่ที่เมาแอกก็จะเข้าไปนอนกับมิโลสลาฟให้ได้ แต่เบสก็ช่วยดึงลากวิทนี่กลับมาที่ห้องของตัวเอง พอมาถึงหน้าห้อง เบสก็หันไปเห็นห้องของหนุ่มสาวเมื่อเช้ากำลังโดนชายสองคนช่วยกันรื้อ มันเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่หรือเปล่านะ เบสคิดในใจ เช้าวันต่อมาทอดก็พาสจวตมาหมกตัวอยู่ในเล้า VIP ของโรงแรม นี่พวกมันคงกะจะไม่กินข้าวกินปลากันแล้วละมั้ง ส่วนด้านสาวๆเองก็มาแช่น้ำร้อนแบบ outdoor กัน 4 คน แล้วเบสก็ได้ถามอาร์คเซลไปว่าแล้วลอน่าติดต่อมาบ้างหรือยัง อาร์คเซลก็บอกไม่เลย เธอยืนรอที่นั่นจนถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่กลับมา วิทนี่เลยบอกว่าป่านนี้คงกำลังทำกับข้าวให้สามีกินอยู่ละมั้งทว่าความเป็นจริง รอน่าก็ถูกนำตัวมาแขวนในสภาพที่เปลือยเปล่าอยู่เหนืออ่างอาบน้ำขนาดยักษ์ไม่กี่นาทีต่อมา ก็มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาทิ้งตัวลงไปในอ่าง จากนั้นเธอก็หยิบเคียวเหล็กขนาดใหญ่ขึ้นมาลูบไล้ตามตัวของรอน่ายายรอน่าที่โดนมัดปากอยู่ก็ทำได้เพียงแค่ร้องงึมๆอยู่ในลำคอ จากนั้นเคียวเหล็กก็เริ่มกดแรงมากขึ้น จนเนื้อตัวของรอน่าเต็มไปด้วยบาดแผลจากการโดนบาด เลือดทุกหยดตกลงสู่ร่างกายของยายป้าที่อยู่ด้านล่าง รอน่าก็เริ่มสติแตกชักดิ้นชักงอ จนในที่สุดเลือดเธอก็ไหลหมดตัวตายอย่างสุดแสนทรมานกลับมาที่ด้านเบส ระหว่างที่กำลังแช่น้ำร้อนอยู่หล่อนก็ดันเผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมาทุกคนรอบๆตัวก็หายไปกันหมด เบสเลยคิดว่าตัวเองคงหลับไปนานละมั้ง แต่พอจะเดินกลับไปที่ห้อง จู่ๆก็มีชายฉกรรจ์3คนเดินตรงเข้ามาหาเธอ เบสวิ่งหนีตะโกนร้องให้ใครก็ได้ช่วยเธอด้วย เธอวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนปีนกำแพงเข้ามาในป่าทะลุมาบนถนนเส้นข้างๆ พอมีรถผ่านมาเธอก็กระโดดไปยืนขวางอยู่บนถนน แล้วบังเอิญมากคนที่ขับรถดันเป็นชายที่เคยมาขอเธอเต้นรำเมื่อคืน เบสจึงขอร้องให้ช่วยเธอด้วย มีใครก็ไม่รู้วิ่งตามเธอมา ไอพี่เสื้อเทาก็บอกผมเตือนคุณแล้วไง ขอโทษนะ แต่ผมช่วยคุณไม่ได้จริงๆ พูดจบมันก็ขับรถหนีไป โดยในฉากนี้ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าบนใบหน้าของเขานั้นมีแผลอยู่เต็มไปหมด แถมท้ายรถกระบะของเขาก็เหมือนกำลังขนข้าวขนของออกไปจากเมือง ถ้าให้เดาเขาก็คงโดนไอ้พวกมาเฟียกระทืบ เพราะมันเสือกไปคุยกับสินค้าของพวกนั้นนั่นเอง จากนั้นเบสก็วิ่งหนีต่อเข้าไปในป่า แต่เธอก็ดันวิ่งไปสะดุดกับดักเชือกของไอ้พวกแก๊งเด็กเป็ดจนหัวทิ่ม ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวาย เบสก็โดนกระหน่ำฟาดจากบ้องข้าวหลามนับ10ท่อน ทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วทั้งป่า ซาชากับอาร์คเซลก็เข้ามาช่วยเบสเอาไว้ได้ทัน จากนั้นซาชาก็บอกให้พาเบสกลับไปที่รถก่อน แล้วพอพวกสาวๆไปกันหมด ซาชาก็ใส่กระบอกเก็บเสียงที่ปลายปืน พร้อมกับสั่งให้พวกเด็กๆเลือกมาหนึ่งคน จากนั้นเด็กที่อ่อนแอสุดก็ถูกถีบออกมาด้านหน้า ซาชาไม่รอช้าลั่นไกเข้าหัวไปหนึ่งนัดแบบไม่มีลังเล เพราะนี่คือการลงโทษที่พวกมันกล้ามาทำร้ายสินค้าของเขา ฉากต่อมาตัดมายังคฤหาสน์ของซาชา ซาชาก็บอกเบสว่าพวกตำรวจกำลังมาที่นี่กันแล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องเพื่อนๆของคุณหรอกนะ เดี๋ยวพวกตำรวจก็หากันเจอ คุณไปพักผ่อนก่อนดีกว่า ขณะเดียวกันที่โรงงานนรก วิทนี่ก็ถูกนำออกมาจากห้องขังรวมเพื่อไปแต่งหน้าแต่งตา เธอร้องไห้อ้อนวอนให้คุณป้าช่างแต่งหน้าช่วยเธอด้วย ปล่อยฉันให้เป็นอิสระที ใหญ่คุณป้านี่ก็ใจดียอมปลดกุญแจให้กับวิทนี่ ทันใดนั้นวิทนี่จึงใช้พลังกอลัมกัดใส่จมูกป้าจนหายไปเป็นครึ่ง จากนั้นเธอก็วิ่งเผ่นออกไปจากห้อง แต่พวกรปภ.ที่มองผ่านทางกล้องวงจรปิด พวกมันก็กดปิดประตูได้ทันก่อนที่เธอจะออกไป เพราะตั้งแต่เฮกตันแหกคุกไปเมื่อคราวก่อน ที่นี่ก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาวิทนี่ที่หมดสิ้นหนทางหนีจึงทรุดเข่าลงนั่งร้องไห้ ต่อหน้าน้องหมาน้ำลายยืดสองตัวที่พร้อมจะแดกเธอ ฉากต่อมากลับมาที่คฤหาสน์ของซาชา อาร์คเซลก็เริ่มทำการแต่งหน้าให้กับเบส ผู้หญิงน่ะต้องสวยอยู่ตลอดเวลานะ รู้ไหม เสร็จแล้วก็ไปนอนพักซะ ถ้าพวกตำรวจมาถึงแล้วเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปตาม หลังจากอาร์คเซลออกไปจากห้อง ปรากฏว่าที่หน้าคฤหาสน์ก็มีชายชุดดำเดินดุ่มๆเข้ามาในบ้าน เบสที่เห็นก็รีบวิ่งหนีกลับเข้าไปในห้อง เธอถอยหลบเข้าไปในห้องเก็บเสื้อผ้า แต่พอถอยหลังไปชนผนัง ปรากฏว่ามันก็มีประตูลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ เบสจึงหันหน้ากลับไปมองสิ่งเหล่านั้น แล้วภาพที่เห็นก็คือศีรษะของคนจำนวนหลายสิบคน ถูกเสียบอย่างกับลูกชิ้นปิ้งเรียงรายราวกับประติมากรรม แล้วหัวที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือเฮกสตัน พระเอกในภาคแรกของเรานั่นเอง ส่วนเบสที่กำลังช็อกอยู่ เธอก็โดนชายในชุดดำเข้ามารวบตัวจากด้านหลัง แล้วภาพก็ตัดไป ฉากต่อมาตัดไปยังทอสกับสจวตทั้งสองคนที่กำลังโดนนวดหัวเข่าอยู่ พวกเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนจากเพจเจอร์ขององค์กร ว่าสินค้าของทั้งคู่พร้อมให้บริการแล้ว ทั้งสองคนรีบแต่งตัวขึ้นรถสุดหรูตรงไปยังโรงงานนรกทันที พอมาถึงพวกเขาก็ได้เข้าไปในห้องแต่งตัว ที่นี่มีเสื้อผ้าให้ใส่เล่นได้เป็นร้อยๆชุด แต่เอาจริงๆทั้งสองคนก็แค่ใส่ชุดหนังฆ่าสัตว์ธรรมดาตัวหนึ่งก็แค่นั้น พอแต่งตัวกันเสร็จสจวตกับทอสก็ถูกแยกเข้าไปในห้องของตัวเอง พอเข้ามาด้านใน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าสจวตก็คือสาวงามที่อยู่ในชุดพนักงานบริษัท สจวตจ้องมองสินค้าที่อยู่ตรงหน้าแบบหื่นกระหาย เนื้อตัวเขาเริ่มสั่นเทาด้วยความตื่นเต้น จากนั้นก็ถึงเวลาเปิดหน้าเค้กสจวตดึงกระสอบที่คลุมใบหน้างามๆของเบสออกแล้วพอทั้งคู่สบตากันสจวตแทนที่จะฆ่าเขาก็ดันบอกให้เบสเงียบๆผมมาที่นี่เพื่อจะช่วยคุณจากนั้นเขาก็เปิดปากให้เธอพูดเบสจึงถามว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันสจวตเลยบอกว่ามันเป็นแหล่งบริการฆ่าคนพวกเขาจับคนที่มาเที่ยวแล้วเอามาขายให้กับพวกเศรษฐีทรมานเล่นเบสพอได้ฟังก็ถึงกับอึ้งแล้วคุณเองก็จะมาฆ่าฉันใช่ไหมแต่สจวตก็บอกไม่ใช่ผมเองก็โดนเพื่อนลากมาที่นี่แบบไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวผมจะช่วยปลดกุญแจให้คุณเอง ฉากต่อมาตัดไปยังวิทนี่กันบ้างแม่หล่อนก็กำลังโดนทอดเอาเครื่องตัดเฉาะลงบนร่างกายสวยๆของเธอแต่พอจะเริ่มใส่ไฟมันก็ดันโหลดทำให้วิทนี่มีเวลาแหกปากร้องต่อไปได้อีกสักหน่อยกลับมาที่เบสหลังจากที่เธอเป็นอิสระเบสก็เดินตรงไปเปิดประตูแต่ทว่าประตูมันก็ต้องใช้รหัสผ่านเธอจึงหันกลับไปถามรหัสจากสจวตแต่แทนที่จะได้รหัสผ่านเธอกลับได้หมัดซัดเข้าหน้าแทนไปหนึ่งทีจนสลบไปอีกรอบขณะเดียวกันที่ฝั่งของทอดมันก็กำลังตะโกนลั่นสะใจแบบสุดๆแค่เห็นสีหน้าที่หวาดกลัวของวิสนี่มันก็มีความสุขโคตรๆแล้วแต่ด้วยความพะวงว่าสายไฟมันจะหลุดอีกรอบไอ้ทอดมันก็มัวหันกลับไปดูปลั๊กไฟทำให้มันไม่ทันระวังตัวส่งผลให้เส้นผมของวิทนี่โดนกินเข้าไปในใบตัดแล้วเส้นผมมันก็ดึงเครื่องเข้ามาปาดหน้าเธออย่างกับแตงโมโดนผ่าซี่เมื่อเห็นแบบนั้นทอดก็ร้องไห้เสียใจหนักมากเพราะตามกฎแล้วห้ามทำให้หน้าของสินค้าพังเสียหายเด็ดขาดจากนั้นทอดมันก็ถอดถุงมือทิ้งแล้วออกไปจากห้องตอนนี้ทอดไม่มีอารมณ์ที่จะทำต่อไปอีกแล้วเขาเดินตรงดิ่งเข้าไปในลิฟต์แต่พวกรปภ.ก็บอกนายจะไปแบบนั้นไม่ได้เรามีกฎอยู่ว่าคนที่จะออกไปได้ก็ต้องจัดการสินค้าให้จบก่อนแต่ทอดมันก็ไม่สนใจแล้วตะโกนกลับไปว่าฉันจ่ายเงินพวกแกไปแล้วที่เหลือพวกแกก็จัดการเองสิวะพูดจบมันก็กดลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องแต่งตัวแต่กลายเป็นว่าพอประตูลิฟต์เปิดออกมาน้องหมาโคตรดุสองตัวก็กระโจนเข้ามารุมกัดใส่ทอดเสียงกรีดร้องของมันดังยิ่งกว่าลูกค้าคนไหนๆในที่นี้ตั้งหลายเท่าเห็นแล้วสะใจแบบสุดๆอยากมาฆ่าคนอื่นดีนักโดนหมารุมกัดตายไปซะเหอะมึงฉากต่อมาตัดกลับมายังวิทนี่เธอที่โดนเครื่องตัดผ่าไปเป็นครึ่งก็กำลังชักดิ้นชักงอแพทย์ประจำองค์กรก็บอกว่าคงอยู่ได้อีกสัก20นาทียายเลขาของซาชาจึงถ่ายรูปเธอแล้วเอาไปยื่นประมูลแบบเร่งด่วนให้กับลูกค้าที่อยู่ในโรงงานทันทีโดยลูกค้าคนแรกที่กำลังกินเนื้อมิโรสลาฟก็เสนอที่ราคา500เหรียญรายต่อไปที่กำลังทรมานคนอยู่บนเตียงก็เสนอราคา650และคนที่3ก็คือสจวตพอเขาเห็นรูปในโทรศัพท์สจวตก็ถามว่าแล้วทอดล่ะไปไหนยายเลขาจึงส่งสายตาบอกให้ดูรถเข็นนั่นสินั่นแหละคือสภาพของทอดเอาจริงๆถ้าไม่บอกว่านั่นคือศพคนผมคงคิดว่าเป็นกองซากอะไรสักอย่างโดนรถทับตายมาแน่ๆจากนั้นสจวตก็ขอยืมโทรศัพท์เอาไปให้เบสดูหน่อยพอเบสเห็นเพื่อนรักอยู่ในสภาพนั้นเธอก็แทบคลั่งไอ้สจวตมันก็ยังย้ำว่าสภาพหล่อนแบบนี้คงขายได้สัก 1,000 เหรียญละมั้งโอเคตกลงตามนั้นสจวตจ่ายเงินเพิ่มไปอีก 1,000 เหรียญแล้วมันก็ตรงเข้าไปในห้องของวิสนีย์สจวตตอนนี้เขาหามีความลังเลไม่ มันหยิบมีดขึ้นมารัวฟันใส่เธอจนยับ พอเสร็จจากวิทนี่สจวตก็กลับมาหาเบส เขาตะโกนใส่เธอว่าเป็นยังไงล่ะ ฉันเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง ฉันดูเหมือนคนอ่อนแองั้นหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาหาเงินได้ไม่เยอะใช่ไหม เอาแต่โขกสับด่าฉันแทบทุกวัน เตียงก็ไม่ยอมนอนร่วมกับฉัน เบสที่โดนมัดปากอยู่ก็พยายามพูดอะไรสักอย่าง สจวตจึงแกะผ้าปิดปากออกให้หล่อนพูด เบสก็บอกฉันไม่ใช่เมียของนายนะสจวต นายน่ะเป็นคนดี แต่ตอนนี้แค่หลงผิด แวบแรกที่เราเจอกันฉันก็รู้เลยว่านายน่ะไม่ใช่ฆาตกร แล้วที่สำคัญตอนนั้นที่เราชนแก้วกัน ฉันอยากดึงนายเข้ามาจูบมากเลย ไอ้สจวตพอได้ฟังมันก็ตกหลุมพราง แล้วปลดกุญแจที่รัดตัวเบสออกพร้อมกับจับเธอนอนลงบนโต๊ะได้เลยแม่สาวน้อย แบบนี้สิมันถึงจะคุ้มหน่อย พอพูดจบมันก็เริ่มภารกิจนวดหัวเข่า แต่เบสก็บอกพอดีกูไม่ได้เมื่อย แล้วเธอก็เตะหน้ามันไปหนึ่งทีจนล้มลง ตามด้วยคว้าแท่งเหล็กปาดท้องมันไปอีกหนึ่งที เบสรีบลากมันขึ้นไปมัดบนเก้าอี้ จากนั้นเธอก็ปีนบันไดขึ้นไปทุบกล้องวงจรปิด พอลงมาเธอก็ใช้ไขควงแทงเข้าหูของไอ้สจวตเพื่อถามหารหัสผ่านประตู สจวตก็บอกวันเกิดของเธอไง แต่พอเบสไปกดมันก็เปิดไม่ออก ขณะเดียวกันพวกรปภ.ที่เห็นว่ากล้องมันเสีย พวกมันจึงส่งคนเข้ามาเช็คหนึ่งคน เบสที่รู้ตัวก่อนจึงแอบไปที่ผนังแล้วกระโดดแทงหัวเก็บไปหนึ่งคิว จากนั้นเธอก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วเปิดประตูออกไป แต่บนทางเดินพวกแม่งก็กูกันมาเป็น10คน เบสจึงหันกลับมาไปจับไส้ของสจวตเอาไว้ แล้วตะโกนบอกให้พวกมันตามซาชามาเดี๋ยวนี้ ไม่นานนักซาชากับบอดี้การ์ดก็มาถึง แต่พอมาถึงซาชาก็บอกยิงมันทั้งคู่เลย แต่เบสก็ตะโกนบอกว่ารอเดี๋ยวก่อน ฉันอยากซื้อตัวของฉันคืน ซาชาพอได้ฟังก็หัวเราะเบาๆ เธอน่ะไม่มีปัญญาจ่ายหรอก แต่เบสก็ตะโกนกลับไปว่า แกอย่ามาดูถูกฉันไอ้ชั่ว คนในห้องนี้ฉันสามารถซื้อได้หมดทุกคน ธนาคารในยุโรปที่ไหนก็บอกมา ซาชาพอได้ฟังก็ตอบตกลง สจวตถึงกับอึ้ง ฉันเองก็จ่ายเงินมาเหมือนกันนะ ซาชาก็บอกด้วยเงินค่าผ่อนจำนองบ้าน กับเงินค่าขนมลูกสาวอันนะ คงยากหน่อยล่ะ นี่มันธุรกิจว่ะเพื่อน ส่วนเธอเบส ที่นี่เรามีกฎอยู่ว่า คนที่จะมาเข้าร่วมกับเราได้ต้องฆ่าคนหนึ่งคน เบสลังเลอยู่สักแป๊บ แต่จู่ๆสจวตก็เสือกด่าเบสไปว่าแกน่ะมันยายโง่ เดี๋ยวพวกมันก็ฆ่าแกอยู่ดี เบสพอโดนด่าจึงหันไปถามว่าเมื่อกี้แกด่าฉันว่าอะไรนะ ไอ้สจวตที่ยังไม่รู้ฐานะตัวเองก็ด่าซ้ำไปอีกรอบ เบสถึงกับทำตาโตด้วยความโกรธ เธอล้วงไส้ของมันกระชากช้างน้อยของสจวตไปโยนให้หมากิน พวกซาชาที่เห็นก็เกือบอ้วกยายนี่มันจะโหดอะไรขนาดนี้ ฉากต่อมาเบสก็ถูกพาตัวมาสักสัญลักษณ์ขององค์กรลงบนหลัง เท่านี้เธอก็ได้เข้าร่วมกับพวกมันเป็นที่เรียบร้อย แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่อง เบสก็ได้จ้างพวกเด็กเปรตไปล่อใหญ่อาร์คเซียวให้เข้ามาในป่า พอมาถึงเบสก็เปิดหมวกคลุมหัวออกให้ไอชั่วนี้ได้เห็นเป็นบุญตา Welcome to my world ว่ะอีเวนพูดจบเธอก็เหวี่ยงขวานอันใหญ่ตัดคออาร์คเซียวจนกระเด็นไปหาเด็กๆ ไอ้พวกนี้เลยเอาหัวของอาร์คเซียวไปเตะเล่นแทนลูกฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน ใครว่าเงินทองซื้อชีวิตไม่ได้ นั่นมันย่อมไม่ใช่ความจริงเลยสักนิด พอเมื่อมีเงินทองมากมาย อย่างน้อยๆมันก็ต่อชีวิตของเราไปได้อีกสักหน่อยก็ยังดี แล้วเรื่องราวของโฮสเทล นรกรอชำแหละภาคที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ